สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พวกผมและเกม Blade and Soul นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่สามแล้วนะฮะ ก็ ไปรับชมกันเลยดีกว่า หลังจากที่เราติด quest ไว้นะครับ ครั้งที่แล้วเดี๋ยวเราวิ่งไปส่ง quest กันก่อนดีกว่า เราก็มาถึงสุสานแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เรา save Vigor ไว้แล้วนะฮะ ดูสังเกตดูว่ามันเป็นสีม่วงนะครับ ก็ หลอดข้างล่างก็เป็นสีม่วง เราลองมาคุยส่ง quest ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ
你说自恋，现在我得吃点覆盆子了，以后再来找我吧。
ส่ง quest มันจะมี อี เอ็กซ์ พีบวกให้นะครับ เป็นสีม่วง อันนี้แสดงว่าเราได้
等我吃完了再告诉你。
อี เอ็กซ์ พีเป็นสองเท่าแล้วนะครับ เห็นไหมปึ๊บ
长得真好。
นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ Double Vigor เห็นไหม จะมี ขึ้นมาข้างบนนะครับ สังเกตดูดีๆ สำหรับที่เคยพูดไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับ สัญลักษณ์ quest นะฮะ ก็ จำได้ไหมว่าสีเหลืองนะครับ สีเหลืองคือ quest ที่มัน ที่มันเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะครับ สีฟ้านี่ก็คือเกี่ยวกับเมืองนะครับ ก็สัญลักษณ์ quest นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมี แบบว่าเป็นสองบั้งอย่างเงี้ย กับเป็นบั้งเดียวนะครับ ไอเนี่ยไอ้บั้งเดียวเนี่ยคือเราต้องรับ quest นะครับ
眼睛瞎了，懒瞎子，你这个死老头子！
รับ quest นะครับปึ๊บ แต่ ไอ้สองบั้งเนี่ย สองบั้งนี่คือแบบ อารมณ์แบบ เฮ้ย ทำเสร็จแล้วนะ อยาก เอ็น พี ซี อยากให้ให้ทำต่ออะ
你是谁？
นะครับ ก็
你还是去和殷少之借，这些
ยังยังต้องทำต่อนะครับ complete complete ก็จริงนะครับแต่
可都是你自愿的。
complete แบบมีต่อประมาณนั้นนะครับ ส่วนส่วนสัญลักษณ์ดาวนี่คือ เสร็จ quest แล้วนะครับ
结果我我没有人愿意加入我们吗？
ปิด complete เหมือนกันครับ อันนี้ได้ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็จะเจออันนี้ครับ เห็นไหม ปึ๊บ นี่นะครับ เป็น quest นะครับ สองแบบ แต่ว่าอันนึงมี Infinity อีกอันนึงไม่มี Infinity นะครับ สีเหมือนกันเป๊ะเลย ก็ Infinity นี่คือ Quest Daily นะครับ จะสามารถทำได้ทุกวัน ส่วนอันนี้ทำได้ครั้งเดียวผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ หลังจากที่ผมกับเพื่อนผมนะครับ ได้ รับ quest กันทั้งลานมาหมดแล้วนะครับ ก็ มาทำ quest กันเลยดีกว่า ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวผีกองกอยเนี่ย เราก็ต้อง ฆ่ามันนะครับ ฆ่าเสร็จแล้ว ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฆ่าแล้วทิ้งเลยไม่ได้นะฮะ ต้องเอาเอาขึ้นไปเตาเผานะครับ ที่จริงมันจะมี เอ่อ quest เหลืองบอกนะครับ มีลูกศรเหลืองบอกนะครับ ให้เราไปทางไหนครับ แล้วก็เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็จะเป็นหมานะครับ หมาอีกแปดตัวก็ ฆ่าหมาทิ้งนะครับ ไปเดี๋ยวในระหว่างนี้นะครับ เพื่อนผมจะจัดการที่เหลือให้นะครับ ส่วนเรา มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เกี่ยวกับ Survey นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ Survey นะครับ โอเค Survey นะครับ ก็ มันเป็นอะไรที่แบบ นะ ช่วยช่วยได้เยอะนะ แบบ ตอนที่ เราไม่มีอะไร ทำนะครับ มันก็จะเป็นจะเป็นแบบคล้ายๆแบบสอบถามนะครับ มาเรื่อยๆนะฮะ ตามเลเวลนะครับ ก็อ่านไม่ออกหรอกครับ แต่ว่า ทำไปเถอะ นะครับ ในชีวิตจริงก็ อย่าไปทำนะครับ มั่วๆ อ่านออกก็ช่วยเขาทำนะครับ สงสารเขานะครับ
ผีต้องเก็บของนะ
เออ ครบแล้ว เราก็มาถึง ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คราวนี้แหละ นี่แหละ quest daily ของเรานี่แหละ Big Boss Big Boss นะครับ
ร้องนะครับ
เอาเลย
条件不
จัดเลย จัดเลย ก็ step step ของบอสนี้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดมันพุ่งไปหาใครก็หลบไปข้างหลังมันนะครับ มีวงบอกอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โอเค เราก็
不足。
จัดการมัน เกือบไปใกล้ โอเค ตายละ เก็บ quest นะครับ เรียบร้อย ไป ส่ง quest กันดีกว่า เราก็มาถึงจุดที่ส่ง quest แล้วนะครับ ก็ ปึ๊บ จะ จะบอกว่า quest daily ที่จริงสามารถกด alternate นะครับ แล้วก็ คลิกที่ตัว quest นะครับ ก็ได้รับ quest แล้วนะครับ เห็นไหมปึ๊บ แต่ quest เนื้อเรื่องกับ quest quest ฟ้าที่เป็น quest เมืองนะครับก็
拿来了吗？
ก็ต้องส่งนะครับเดินไปส่งเองนะครับ
看来这个还需要那个
ส่วน quest daily เขาจะอำนวยความสะดวกให้นิดนึง
那个。
ก็หลังจากที่ เราฆ่าบอสตัวเมื่อกี้ไปนะครับ ก็ เราจะได้ กล่องที่ได้จาก Daily Quest นะครับ เป็นรางวัล ลองเปิดดูดิ ได้อะไร <laughs> ได้ยานะครับ แล้วก็ที่มัน drop มาจากบอสนะครับ ก็จะมีไอ้เม็ดเนี่ย เม็ดแดงๆเนี่ยครับ ไอ้เม็ดแดงๆเนี่ยสามารถ เอามาหมุน กงล้อได้นะครับ เพื่อรับของรางวัลนะฮะ ก็จะมีอาวุธนะครับ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโลให้ดูทีละอันเลยนะครับ เพจนะครับ ได้เพจมาปึ๊บตัวเพจเนี่ย ต้องเปิด นะครับ มันก็จะได้เพจมานะครับ ตัวเพจเนี่ย มันมันจะได้ครบชุดเลย ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ ก็ แล้วก็ตัวอาวุธเนี่ย ถามว่าได้มาแล้วเปิดเลย เปิดเลยก็ดีครับ เอามาฟีดไอตัว อาวุธที่ได้มาจาก มาจากหมู่บ้านนะครับ เนี่ยเห็นไหมปุ๊บมันก็จะดีกว่านะครับ ก็อาวุธที่เก็บ เก็บมาได้เศษอะไรเงี้ยครับ ก็จัดให้จัดให้หมดนะครับ ก็เพจนี้ก็ใส่ไปนะครับ กดกด B ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผม จะเอาให้ครบ ส่วน อีกอย่างหนึ่งที่จะได้ก็คือชุดนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ คนที่มาช่วยเราเขาก็บริจาค เม็ดเม็ดแดงมาให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่ขอบคุณนะครับ เมโกะทาคาตารินะครับ ขอขอบคุณมาก
ครับ
นะฮะ
คาดว่าน่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่รู้ญี่ปุ่นจริงหรือญี่ปุ่นปุ่นปลอมพิมพ์อีอีเนี่ย ถ้าถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เพราะว่า พวกผมก็จนๆกันนะ ช่วงนี้ ก็หลังจากที่เรา เปิด หมุนกงล้อนะครับ ได้ ได้เพจมาบานเบิกขนาดนี้นะครับ ของอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ มันก็รกใช่ไหม หลายๆคนอาจจะใช้วิธีนี้นะครับ ปึ๊บ ย่อยทิ้งนะครับ กดลูกค้อนเบรกดาวนะครับ ย่อยทิ้ง ย่อยทิ้งก็ได้ครับ มันก็ไม่ไม่เปลืองนะ ถามผมว่ามันเปลืองไหมไม่เปลืองครับ ไม่เปลืองช่อง ก็เพจของผมก็ใกล้ครบแล้ว เหลืออีกอันเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวขอย่อยกับ ขายของทิ้งก่อนแล้วกันนะครับ ทำทุน ก็แนะนำว่าให้ให้มาฟาร์มนะครับ ฟาร์มช่วงแรกๆนี่ช่วยได้เหมือนกัน ในการทำทำเงินในช่วงนี้นะครับ เพจส่วนเพจเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาของไอ้บอสผีนะครับ ก็สามารถใช้ได้ถึงประมาณเลเวลยี่สิบเลยทีเดียว โอเค หลังจากที่ผมขาย ทุกอย่างนะครับที่หมุนกงล้อได้มานะครับ ก็ได้ทุนมา ยี่สิบแปด copper แล้วนะครับ คราวนี้เราจะจัดสรรกับเงินจำนวนนี้ยังไงครับ ช่วงแรกๆนะครับ แนะนำให้เปิดช่องก่อนเลยนะครับ เปิดปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ช่องขึ้นมาอีกแปดแถวนะครับ แล้ว จำ part แรก part part ที่สองสินะ part ที่สองผมบอกว่าไอ้กระเป๋าเนี่ยมันสำคัญนะครับ ตรงนี้ครับ นี่สาม สามใบเนี่ย กดกึ๊บ แล้วก็จะเปิดได้อีก คราวนี้คุณผู้ชมก็จะมี ช่องที่ล้นหลามนะครับ สามารถใส่อะไรได้เยอะมาก นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอไป ฟาร์ม อยากได้ชุดอะพูดจริงๆว่าอยากได้ชุด ที่จริงมันมีชุดไง แต่ว่าเปิดมาไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ขอไปฟาร์มแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็หลังจากที่ ผมกับเพื่อนผมได้ฟาร์ม กงล้อนะครับ สักพักหนึ่งแล้ว ก็ในที่สุดก็ได้ชุดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูเลยเนี่ย มันจะได้เป็นกล่องเหลืองๆอย่างเงี้ยครับ โอ้ก็จะได้ชุดมานะครับอ้าวใส่เลย ปึ๊บนะฮะ ก็เนี่ยครับ ชุดก็จะมี เวลาของมันคือ สามสิบ วันนะครับ เราก็สามารถ ใส่ชุดได้ สามสิบ วันนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พอดีอาวุธผม feed จน max นะครับ ก็ จะมาสอนวิธีการ อัปเกรดอาวุธนะครับ มันเลเวลห้าใช่ไหม ผมอยากได้เลเวลหก ผมก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมานะครับ วิธีดูง่ายๆนะครับว่าใช้อันไหนนะครับ เนี่ยครับ ก็คือถ้าเกิดจะ unlock level ห้าเนี่ย มันจะอธิบายให้หมดนะครับ เราก็แค่หา อาวุธให้มันตรงกันนะครับ ชื่อมันตรงกันปุ๊บ เราก็ใส่ สมมุติอันนี้มันต้องการตัวนี้นะครับ โอเค ได้ละ อันนี้นะครับ น้ำยาขวดที่มันแถมมากับ quest นะครับ ก็เรามีพอดี เอาเลย อัปเกรดนะครับ เราก็สามารถ ไปถึงเลเวลหกได้แล้ว คราวนี้ ไอ้กล่องพวกนี้แหละ กล่องอาวุธที่เราได้มาเนี่ย จากการฟาร์มเนี่ยครับ เราก็สามารถเปิดนะครับ แล้วก็เอามา feed ไอ้พวกนี้ได้เลย ให้มันกินนะครับ ก็ มันก็จะสบายนะครับ เพราะเราจะมีอาวุธเลเวลสิบ ใช้เลยทีเดียวตั้งแต่แรกๆนะครับ แล้วก็เพจเราก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีของการ ฟาร์มไอ้ตัว เหรียญไอ้ตัวหมุนกงล้อนะครับ ก็คิดดูว่าผมมี ตังใช้อยู่ หกสิบห้า copper นะครับ อันนี้หน่วยเป็น copper อยู่นะฮะ เป็นทองแดง ก็ สบายในช่วงหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กัน ตรงหน้าคลังนะครับ ก็ แรกๆเขาอาจจะสอนแล้วแหละ แต่ว่าผมมา เตือนความจำกันอีกทีนะครับ ก็กดปุ๊บ
如果你是想有偷物品的，那可就找对地方了
เราอยากจะฝากอะไรนะครับเราก็ฝากแต่ว่ามันจะมี
啊！
สองเพจนะครับมี item กับ
不用写名字也可以。
closet นะครับ ก็คือ เราสามารถใส่ item นะครับ ลงไปในนี้ได้ ใส่ชุดลงไปก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะฮะให้ใส่ชุดนะครับ ชุดนี่ใส่ใน closet ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสำหรับชุดโดยเฉพาะนะครับ ส่วน item ก็เราก็ใส่ของเราไปได้นะครับ แต่เราจะไม่สามารถใส่ item ลงใน closet ได้ trick เล็กๆน้อยๆครับ
见到你很高。
มาลุย quest ต่อกันเลยนะครับ ก็ตามเนื้อเรื่องแล้ว มันให้ ให้เราตีไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วมันจะมี ตัวโผล่ออกมานะครับ เอ๊ะ ตัวนี้ไม่โผล่ ไปอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ โผล่มาแล้วนะครับ ตัวนี้แหละตัว quest โอเค เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งกันไปไปกันตรงนี้นะครับ เราก็มาถึงแคมป์แล้วนะครับ ก็รับ quest ให้หมดนะฮะ ทำทีเดียว ทำเป็นโซนๆไปอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ เคลียร์เป็นโซนง่ายกว่า
到了第二次修炼的时间了，
อ่ามี quest ของฮาวาจังขึ้นมาด้วย
读读书信吧。
ต้องมีอะไรแน่เลย ก็ตัว quest ตัวนี้นะครับ เขาบอกให้ฆ่าโจรนะฮะ แล้วก็เก็บรู้สึกจะเป็นสมุดจำได้ สมุดแล้วก็ลงดันนะครับ ไป ลากเลย นี่นะครับ สมุดมันจะอยู่ในนี้ ก็เก็บซะ นะ เฮ้ย เหลือโจรอีกตัวนึง เรียบร้อยครับ quest ลงดันกันเลยดีกว่า ได้นะครับ เข้ามาข้างในแล้ว ที่จริงการลงดัน ถ้าถ้าไม่ติดอะไรมากผม อยากแนะนำคุณผู้ชมว่า ให้วิ่งผ่านนะครับ แต่อันนี้มันมี quest คือต้องเข้าใจว่าเกมมันเป็นเกมแบบ next gen แล้ว คือหากินด้วย quest กันอย่างเดียว ที่มันไม่ต้องตีมอนไง ตีมอนเยอะก็ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นิดเดียวนะครับ สู้เราวิ่งผ่านให้จบ quest เร็วๆนะครับ อันนั้นมันจะไวกว่านะฮะ อันนี้มาเห็นให้เก็บ ให้เก็บกล่องนะครับ เล็กใบเดียว
ถืออะไรมาวะ
ถือระเบิด นี่ครับ ผ่านได้ให้รีบผ่านนะครับ มาถึงบอสให้เร็วที่สุดนะครับ อย่าเสียเวลากับ กับตัวจิ๊บตัวจ้อยนะฮะ มันไม่เป็นผลดี ทำให้เราตายเปล่า นี่เห็นไหมฮะ แป๊บเดียวเอง
เอามาจังข้างหลัง
โอเค เดี๋ยวเราจะไปพบกับฮาวาจังด้านหลังต่อเลยนะครับ เจอแล้ว
这，对了，这
กด สี่ กดสองนะครับ หรือถ้าถ้าเข้าใจแล้วก็กดหนังสือนะครับ มันจะ ไปสิ มันจะมีหนังสือนี่ครับ กดได้นะฮะ เควสก็จะจบอย่างรวดเร็วนะครับ
感觉如
เป็นวิธีมักง่ายอีกวิธีหนึ่งนะฮะ กดข้ามไปเลยนะครับ เราเข้าใจแล้วนะครับ
第一
เรียบร้อยแล้วฮาวาจัง
这次的修炼学过的内容别忘了，好好修炼。
ว่า
โอเค คราวนี้เราไปส่ง quest กัน โอเค
侠，
เราก็มาถึงที่ส่ง
你来了。
quest เรียบร้อยแล้วจากที่เราไป
虽然很奇怪，黑龙寨
ทำกันมานะครับ
为什么需要黑钢木呢？
เราก็รับ quest ต่อเลยนะครับกับโซนนี้
眼睁睁的看人抢走本来最近，所以我想请你这下眼睁睁的看人抢走。到山，其中有一些信，拜托你了，大侠。
ไปเลย quest บอกให้จัดการหมีสามตัว quest นี้
มีชื่อในเควส
quest นี้ มีชื่อไม่ใช่เหรอ มี quest นี้รู้สึกจะเป็น quest หลักนะครับ ต้องเก็บ เก็บม้วนกระดาษ เราหมดธุระกับหมีแล้ว เรามาจัดไอ้ตัวนี้ดีกว่า ก็ให้เก็บกระสอบนะครับ เก็บเลย โอเค
ตัวถือดาบ
ตัวสุดท้ายละ คราวนี้แหละ ลงดัน โอเค มาเข้าดันกันเลย นะครับ ตามที่ผมแนะนำไว้ ก็คือวิ่งลุยนะครับ ลุยจนไปถึง
啊，少侠，你来了。
ตัวที่เป็น quest เลยนะครับ
这里，要是找到我，我。
你的武功有长进了吗？读读书信吧。
ไป คือตอนวิ่งมาก็อาจจะมีสาวกอะไรอย่างนี้ตามมาด้วยนะครับ ก็เคลียร์เคลียร์ก่อนนะครับ ก่อนจะมาเจอตัวบอสที่ที่ mark ไว้นะฮะ ที่จริงมาคนเดียวผมใช้วิธีนั้นแต่ว่า มากับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนซัดบอสไปนะครับ ผมซัดตัวลูกน้อง ก็แบ่งแบ่งหน้าที่กันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ง่าย ผ่านแล้ว เห็นไหม ผ่านภายในเวลาไม่กี่นาทีนะฮะ อ๋อ
โอ้ยจุบ
ต้อง ต้องอ่านก่อน
当你看到这封信，你能穿越黑龙寨的。
โอเค ต้องอ่านก่อนนะครับ อย่าลืม กด Alternate แล้วก็อ่าน quest นะครับ
我也。对了。
สังเกตดีๆครับ ฮาวาจังเริ่มขอบตาดำแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วนะฮะ training นะครับ สอง สาม
今
ไปส่ง quest
我看英雄
โอเคครับ
多的，
เราก็ ส่ง quest
哦，当然。
กระโดดกลับเลยไหม
โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ ส่ง quest เราหมดธุระกับ Forest of Death นะครับ เราก็ warp เลยครับ โอเค หลังจากที่เรา warp จาก Forest of Death นะครับ มาถึง มาถึงที่ว่าการหลุมศพนะครับ เรียกกันอย่างนี้แล้วกัน ง่ายๆนะครับ
我不是让
ชื่ออังกฤษพูดยากมาก
赶紧去请，快点！
จากนี้เราก็เตรียมลงดัน นะครับ ดันสุดท้ายของ ของ map นี้แหละ ของแถวๆนี้แหละ ของ Moon Shadow นะครับ มา เราก็ตาม step นะ ลงแบบมักง่ายเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา quest นี้เขาให้เก็บไอ้ตรงนี้นะครับ อันนี้ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการปะทะได้นะครับ ต้องต้องปะทะกันโดยตรงนะครับ เพราะว่า ตัว quest มันอยู่ อยู่ใจกลางของมอนเลยนะครับ เล่นแบบรวดเร็วนะครับ หรือแถวบ้านเรียกว่า
ไม่รู้ไม่ชี้
เล่นแบบมักง่าย <laughs> นะครับ ไม่ไม่ต้องไปสนใจพวกมันมากนะครับ พวกมอนพวกนี้ ก็ผมก็ปล่อยเพื่อนผมไป ซัดบอสนะครับ ตามหน้าที่นะครับ ส่วนผมจัดการลูกน้องครับ แต่รู้สึกว่า ลูกน้องวิ่งไปหาหมดเลยวะ
เป็นไม่สนใจลูกน้อง
ก็เรียบร้อยนะครับ ดันนี้ให้ค่าบอสตัวนี้ บอสหมอผีนะครับ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ เดินกลับ
มันให้ยานเอสเคปมา
เดินกลับอ่า เรา เรามียันนะครับ มียันเขียวๆเนี่ย สามารถ escape จากดันได้นะครับ กดปุ๊บ ไปออกจากดัน หลังจากที่เราออกมาจากดันเมื่อกี้ได้นะครับ เราก็มาส่ง quest นะครับ
找到罗刹，
ในตัว quest ตัวเนี้ย
开心是吗？
จะให้เราเลือกชุดนะครับ ผมก็เตรียมกับเพื่อนผมไว้แล้วว่าผมจะเอาชุดขาวนะครับ
啊，也没别的事，我只是想起以前关于他们死后的传说，
ก็กด shift นะครับ เขาจะบอกให้กด shift แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ
我觉得可能是我多虑了。
เราดูก่อนได้นะฮะว่าเราอยากชุดสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ชอบ
谢谢你。
แฟชั่นนิดนึงนะครับ ส่วนผมยังไงก็ได้ครับ ขอให้มีชุดใส่นะฮะ
再都只是我自己的猜测。
เรียบร้อย ใส่ชุดเลยดีกว่า นะฮะ ใส่แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวพวกผมก็ ใส่ ใส่ชุดผีแหละคืน
你回来了。
โอเค หลังจากที่เราคุย quest นะครับ เอ่อ เอ็น พี ซี ก็จะให้กระดาษมานะครับ
王美男的情绪在心。
ลองกดอ่านดูนะครับ ปึ๊บ ให้ไปพิกัดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปกันนะครับ เรามาถึงป้ายหลุมศพ อืม เพื่อนผมก็จัดเรียบร้อยนะครับ
เอากลับ
<laughs> โอเค จะมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็คุยกับ ผีตัวนี้นะครับ เขาก็จะให้ quest มา เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ quest ต่อมาก็จะให้เราไปจุดสีเหลืองนะครับ quest ในเรื่องตรงนี้นะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไป เราก็มาถึงที่ที่ quest บอกแล้วนะครับ ไปตรงที่จุดแดงๆเลยนะครับ
ถุงโจร
แนะนำว่าหยิบระเบิดไปดีกว่า
大侠，我高峰都快被吓死！
คุยคุยเลย
等那家伙睡。
แล้วก็จะให้เข้าถ้ำนะครับ ไป เราหลีกเลี่ยงการปะทะนะฮะ
เรียกได้ว่าเราเมินการปะทะ
ใช่ เราไม่สนใจครับ เนี่ย โต๊ะ โต๊ะมีประกายแสงสีเขียว หลายๆคนงงนะครับ ตรงนี้ quest ตัวเนี้ย เขาให้วิ่งตรงเข้าไปในหลืบนี้นะครับ
给我机灵点。
Cutscene นะครับ เราตกลงกันไว้แล้ว ว่าเราจะไม่ให้ดูนะฮะ ก็คือขอ ขอ spoil นิดนึงว่า ที่จริงอ่ะ ไอ ไอหมอนั่นอ่ะ มันวางยา ไอ ไอตัวที่นอนอยู่ แล้ว quest ก็จะให้มาช่วยตัวประกันนะครับ ออกจากคุกที่มันขังไว้อยู่เนี่ย ก็ ต้องปล่อย ปล่อยออกมาให้หมดนะครับ ก็มีอยู่สี่กรงนะครับ
钥匙拿来了吗？
แล้ว เอ็น พี ซี เดี๋ยว เอ็น พี ซี ก็จะจัดการ ปล่อยพวกของมันออกมาเองนะครับ
好了，你去搜集新配件吧。
เห็นไหม พอปล่อยกรงหนึ่งมันก็จะวิ่งเข้ามาคู่หนึ่งนะครับ เราก็แค่ ฆ่าพวกโจรสลัดนี้นะครับ แล้วก็
该死！
ดำเนินเรื่องไปนะครับ ก็ระวังนะครับ อย่า อย่ามัวแต่ไปอยู่หลบอยู่ข้างหลัง เอ็น พี ซี นะครับ ช่วยมันตีหน่อยครับ ทำ damage ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายแล้ว quest จะ quest จะไม่จบ ไม่ ไม่ผ่านเอานะ ก็ช่วยมันตีนะครับ แล้วก็เรามาจุดถังระเบิดนะครับ
果然不出我所料，雷，麻烦你赶紧把炸药桶的部件换了。
จะให้เรามากดระเบิดนี่ครับ พวกผมเรียกกันฉากนี้ว่าฉากเล่นละครนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะรู้ครับว่าทำไม นะฮะ มาละเห็นไหม
<laughs> 看我怎么教训那个丑八怪！
มาเล่นละครแล้วนะครับ ก็ เล่นกี่ทีกี่ทีนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ ก็มาเล่นละคร <laughs> ให้พวกเราดูตลอดนะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่ยอมตายสักทีนะฮะ อันนี้ขอวิจารณ์หน่อยนะ <laughs> เล่นสนุกสนุก โอเค quest จบแล้วนะครับ เดี๋ยว warp ไปที่
你不用担心我，
ที่ว่าการหลุมศพเลยแล้วกัน
快去玩吧。
Cremation Hill นะครับ
要吗？
มาถึงแล้ว
嗯，见到你平安无事，真是太
ส่ง quest นะครับ เราจะได้ออกจากที่นี่กันแล้ว
老绝不会忘记你的恩情。
ไอหินเขียวนี่เก็บไว้นะครับ ต้องใช้ สักวันหนึ่งได้ใช้แน่ๆครับ แต่ผมยังไม่บอกตอนนี้นะครับ quest บอกให้ ข้ามโซนไปนะครับ ไปข้ามโซน นี่นะครับ บินบินอยู่ก็เจอแก๊งดักหมูนะครับ คนเขาจะเดินไปส่งหมูนะครับ ก็โดนมาดักนะครับ ก็ เอาสักหน่อยนึงนะครับ ที่ให้ตีนี่เพราะอะไร เพราะว่ามันมี quest อยู่ข้างในนี้นะครับ
获得新的任务道具。
ให้อ่านนะครับ
王心源的野心日年。
อ่านเสร็จแล้ว โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ กดติดตาม part ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค